สี่เดือนพอดี
ครับ
ครับ
เอาประมาณการ
น่าจะสิบขึ้นเนาะ
พี่น้องเกษตรกร มาคดมาจับมาต้องมาสัมผัส
อันนี้อันนี้เห็นแต่ข้างบนนะ
ครับผม
ยังไม่ได้เห็นข้างล่างนะ
ครับผม
เอออ่ะ
มันยังเห็นไม่หมด
ยังเห็นไม่หมดแล้วครับว่าดินมันแข็งครับมันดินมันแข็งเนื่องจากว่าต้องรอน้ำนิดนึงแล้วก็รอกระบวนการที่ผมจะต้องเติม
โอ้ <laughs> ไม่ต่ำกว่ายี่สิบหัวไม่รู้จะเอาอะไรเปรียบเทียบเนาะเอามือจับใกล้ๆดูนะครับว่ามัน
อืม
เอา
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้มันท่อนแรกเนี่ยมันทุกมันทุกหัวที่ออกเป็นแขนงรากออกมามันจะเป็นหัวได้เกือบทุกหัว
อืม
เนี่ยประมาณนี้
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะขออนุญาตกบแล้ว
อ่ะ
ขุดแล้วก็จะกบอ้าวนายกบให้เหรอ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าโอเคโอเคอ่าอ่าแค่นั้นก็พอแล้ว
อ๋อกบครับผม อ่าเดี๋ยวก็มา จำได้เนาะต้นนี้เนาะ
อ่า
แล้วจะมาขุดดูตอนสิบสองเดือน ครับผม มาแล้วนะครับลูกแรกของแปลงน้ำตก ของแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้เกษตรกล้วยๆก็เป็น ลูกแรกของแปลงนะครับก็จะได้ทำการตัดนะครับเพื่อประเดิมนะครับเอาฤกษ์เอาชัยอ่าให้เฮงๆหมานๆกันให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนอู้ว่าสวยแค่ไหน นี่นะครับ แตงสวยไซส์สวยไซส์จิ๋ว ที่รอคอยนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นมีดแรกนะครับ ที่จะได้เล็มมีดเล็มนะครับวันนี้มีดเล็มนะครับ ก็เกษตรกรก็จะมาทำการแต่งใบนะครับใบล่างนะครับแล้วก็ทำการ ตัดมีดแรกนะครับลูก ลูกเล็มนะคงจะได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเพราะว่าก็ต้องรอกันไปอีกประมาณวันสองวันถึงจะเยอะเนี่ยอันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้มะรืนนี้ครับก็เรียงรายมาแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าวันนี้จะได้ซ้ำจะได้เท่าไหร่กับการตัดมีดเล็มนะของแปลงเกษตรกล้วยๆนะ อีกสองลูกนี้น่าจะได้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไว้ดูกันนะครับก็ถือว่า เออสวยพอการครับผิวขาวนวลเลยครับ โอ้โหนะครับมา เดี๋ยวเกษตรกล้วยตัดกันกันครับผม เดี๋ยวมาถ่ายดูว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ ตัดสามลูกเห็นเห็น สวยๆครับ อืม
จะไม่ละโคน
เออ โอ้แข็งแรงมากเลยนะ
ถามว่า
อันนี้มันโค่นโค่น
ลม
โอ้ยจน
ไอ ชาวบ้านเขาถามว่ามึงปลูกมันจะมีหัวเลยวะท่าน
โอ
ลมมาหัวเดีย้วโชว์หัวให้ดูเลย
คนต่างๆก็ว่าโอ้ยลุง
ตกใจ
ตัดได้ปลูกมันแล้วจะได้กินไหมเนี่ยลุงก็มีดินบ่อนี่ไง
ก็ชาวบ้านมึงมึงปลูกมันงามขนาดนี้มันจะมีหัวเลยวะท่านลมมาหัวเดียวยกหัวให้ดูวะท่าน
แขน ไม่ต้องเทียบแขนนะนะเนาะเทียบขาเลยเนาะโอ้
ว่าตอนนี้เขาถามไหม
เอาดินบ่อมากระลายลายเรียงเรียงมาแล้วก็อันนั้นทองมีเขาก็ไม่ตอก
แล้วใครจะขุดไปขายให้มึงเขาว่า
นั้นนัดลองจับให้ผมเลย
ไม่ตอกเลยนะเออไม่ตอกทำกองแถวเลยนะ
ก็ดู ดิน
ก็วันนี้เกษตรกล้วยจะมาพูดถึงนะครับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรต่างๆ ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับน้ำหมักหลักหมื่นแล้วก็สารปรับปรุงดินหมักแร่ครับ ของอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมที่ได้ ใช้ในแต่ละสวนในแต่ละแปลงมีความรู้สึกอย่างไร และอาจารย์จะพจน์ อาจารย์พจน์ก็จะมาแนะนำนะครับ ทำอย่างไรให้ได้ผลผลิตและประสิทธิภาพดีขึ้นดีขึ้น อาจารย์มันเป็นไปได้ยังไงสำหรับการที่ทุเรียนมันออก
อ้าวตามไปเลยตามเลยตามเลย
เยอะๆในช่วงนอกฤดูอย่างเงี้ยอย่างเดือนกันยา
ตามไปเลยอันอัน อันนี้พูดตรงๆเนาะผมก็เคยอ่าเรียนกับท่านผอสราวุธแล้วว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรนะเรื่องของจุลินทรีย์
อึ๊บ
ครับ
โอ้
<laughs> มีความเสี่ยงมีความเสี่ยง
โอ้
ค่ะถ้าตัวเนี้ยเออตัวเนี้ยค่ะ
สวยมากเลย
จะแบบผิวจะสวย
อ้าว
เนี่ยน้ำจะแหลม
อ่าเป็นยังไงแม่ค้าทุเรียนลองพี่วิเคราะห์ให้ดูหน่อยครับ
อันนี้จะเม็ดจะเม็ดน้อยจะเม็ดน้อย
อ่าคุณพิษก็เป็น
อันนี้เห็นไหมเลือกให้เลือกให้
อ่า
ส่งส่งไปให้นายกี่ลูกนะครับท่านรอง
อ่ะ ท่านลองนี่ท่านลองนี่สองลูก
เอาเอา ท่านเอากี่ลูก
อ่าตามไปสอง
อ่าสองลูกแล้วให้ท่านผอด้วยเอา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 ลูกเอาลูกเด็กให้ท่านผอด้วย
ค่ะท่านเดี๋ยว
อ่ามาตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลย
อ่า
อ่าสามวันสุกร์สามวันไป
สามวันศุกร์
วันนี้วันอังคารแล้วสามวันศุกร์
วันนี้วันวันนี้วันอังคาร
โอ้นานัทนี่
คือถ้าถ้าทุเรียนเข้าไปตรงนี้
พุธพฤหัสศุกร์
ทั้งเก๋าทั้งเกม บอกสามวันศุกร์แน่นอน
อ่าสามวันศุกร์แน่นอน
ถ้าวันที่สี่ก็คือวันเสาร์
เดี๋ยววันที่สี่เป็นวันเสาร์
โอ้ อย่างนี้ครับ <laughs> แหมมีความสุขได้ทุกวันกับนานัทนะครับในการทำ
ตรงนี้มันเป็นขั้ว อันนี้
ทุเรียนอินทรีย์นานัท ครับผม
ค่ะ อันนี้เรื่องของท่านรองอันนี้ของท่าน
อ่า
นี่อันนี้ก็สวย หรือจะไปเปลี่ยนกันก็ได้ อันนี้ก็สวยค่ะตัวถ้าทุเรียนตูดแหลมนะคะเม็ดเท่าตัวเล็ก แล้วก็ไปอีกนะท่านมาละ ท่านมา
หนอนมันบ่แตก ฟังแน่อย่าเฝ้าด่าผมเร็วหลาย <laughs> แล้วมักอีหยังมันสิไปเก่งไปขาหนอนได้ไปขาแมลงได้มันมีแต่สิกินเอาพุ่นล่ะครับ แม่นบ่ล่ะโอ้ยมันซ้ำอาหารมันพุ่นตัว แต่ว่าไข่มันน่ะคันมันเดินน้ำมักแล้วเนี่ย มันสิบ่แตกตัวมาเป็นหนอน คันบ่มีหนอนมันสิไปทำลายข้าวโพดเจ้าได้บ่ เออ เจ้าคือบ่ทำลายไข่หนอนเจ้าสิไปทำลายหยังหนอน คันทำลายหนอนเจ้าใส่ ยา แต่คันเจ้าทำลายไข่หนอนเจ้าใส่จุลินทรีย์ เข้าใจตัวบัดนี้
วัตถุประสงค์ที่อาจารย์มาที่นี่
อ่า อ่า
ที่มาเอายิปซัมมาเอาลีโอนาไดเนี่ยครับคือต้องไปเอาจุลินทรีย์ของอาจารย์ย่อย
ได้อ่า ย่อยก็คือเราก็เอาพอดอ
ครับ
พอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้าเนี่ยก็คือของกรมพัฒนาที่ดินที่เรานำของกรมมาใช้เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าทางกรมก็สนับสนุนอยู่แล้วว่าอ่าคือเขาสนับสนุนให้เกษตรกรนำพอดอไปใช้แต่มันมีกี่ตัวล่ะมันมีตั้งสิบห้าตัว
สิบห้าตัว
อ่ะเราก็เอาตัวนี้มาหมักมาหมักเป็นน้ำหมักก่อน
ครับ
พอหมักเป็นน้ำหมักแล้วปุ๊บตอนเราทำปุ๋ยเราก็เอาลีโอนาไดเอายิปซัมเข้าไปผสมในมูลไก่ในมูลไก่ไข่เลย
ครับ
ในมูลอ่าในในอ่าก็เรียกว่าอ่าตะอากาศตะกอนโรงงานอ้อยเลยเราพอคลุกเข้าไปเพื่อในนั้นมันจะมีน้ำตาล
ครับ
จุลินทรีย์ทุกตัวมันกินน้ำตาลอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ไปคลุกเข้ากันแล้วก็ไปตั้งกองไว้แต่บังเอิญว่าอาจารย์ตั้งกองไม่ได้กองหนึ่งปีได้มัน
อื ม ครับ
อาการตั้งกองเป็นสิบสิบปี
มันนานนาน
<laughs> พอมันนานปุ๊บตอนนี้ ดีโอนาไดก็ดียิปซัมก็ดีมันก็ถูกจุลินทรีย์ย่อยเหมือนในถ้ำแล้วตอนนี้
อื
อ่ามันก็เลยทำให้เกิดค่าแร่ประจุพอค่าค่าแร่ประจุมันสูงพืชก็ดูดได้เยอะ
ม เท่ากับว่า เท่ากับว่าถ้ามีแร่
ครับ
อย่างเดียว
ครับ
ไม่มีจุลินทรีย์
ครับ
ก็ไม่มีประโยชน์อะไร
มันมีแต่มันมีน้อย
มีน้อย
ครับก็เหมือนที่ผมเคยถามเกษตรกล้วยๆว่าปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่งเราซื้อมาถุงหนึ่งเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ร้อยเม็ดเนี่ยอาจารย์บอก
ถ้าสมมติว่าในกระสอบนั้นมันมีร้อยเม็ด
ครับ
พืชมันกินได้แค่สองเม็ด
สองเมตรอืมครับ
เห็นไหมอีกเก้าสิบแปดเม็ดมันอยู่ไหนมันก็อยู่ในดินนั่นแหละครับ
อ๋อ
ยิ่งถ้าเป็นอ่าอะไรนะยูเรียเนี่ย
ครับ
มันอยู่คนละชั้นกับผิวดินเลยนะเพราะมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นมันมันไม่ได้ไปกรุบไปไปเกาะเป็นกบไปคุก
ครับ ไปคุกเอาไป หา
ไปทักไปคุกไว้มันก็แยกตัวมันเดิม
อืม
แต่มันมันอยู่อย่างนั้นตอนนี้มันกินได้สองเม็ดเพราะว่าหนึ่งเวลามันจะกินอาหารเนี่ยพืชจะกินอาหารมันต้องมีองค์ประกอบเรื่องน้ำ
ครับ
เรื่องความชื้นเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
ตอนนี้เราเนี่ยอย่างต้นตาลเราปลูกไว้นานเนี่ยมีใครไปรดน้ำมัน
ไม่มีเลยอาจารย์
เออมันก็รอน้ำฝน
ครับ
ถ้ารอน้ำฝนมันก็กินได้แค่สองเม็ดแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นระบบ
ไอ้ส่วนที่เหลืออาจารย์
มันก็ตกค้างในดิน
อ๋อไม่
มันก็อยู่นั่นแหละ
มันไม่ได้หายไปไหน
มันไม่ได้หายไปไหนแต่มันอยู่ในดินแต่บังเอิญว่าน้ำยังไม่มามันก็ยังไม่ได้กินแต่สิ่งที่มันแขวนมามันคือว่าเมื่อมันเกิดความร้อนมันก็มีส่วนหนึ่งระเหยทิ้ง
ครับ อ๋อมีการระเหยระเหยทิ้ง
อ่าเสร็จแล้วก็จากธาตุที่พืชต้องการจริงๆน่ะมันก็ถูกระเหยทิ้งไปตอนนี้มันก็จะเหลือเป็นพวกเขาเรียกเขาเขาเรียกเป็นพวกไอ้ตะกอนมันเนาะ
ครับ ครับกากตะกอนมัน
อ่าเป็นเป็นกากตะกอนที่เขาเอามามาปั้นเม็ดเห็นไหมตรงนั้นมันก็เหลือตรงนั้นเพิ่มประโยชน์มันก็น้อยละ
ครับ
อ่าตอนนี้ถ้าเราต้องการเอาพวกนี้น่ะมาเข้ากระบวนการให้มันกินอีก
อ๋อ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราก็เอาไปเข้ากระบวนการในให้เหมือนว่าเอาไปโยนใส่ในถ้ำไว้
อืม
ให้จุลินทรีย์มันทำการย่อยให้
อืมเรายกตัวอย่างเป็นถ้ำเลย
เห็นไหมอาจารย์บอกว่า เออตอนนี้
ในการทับถม
เราก็เอาปุ๋ยของเราเนี่ยเป็นถ้ำ
ครับ อ่า
สมมติว่าใครเอาอินทรีย์วัตถุอาจารย์ไป
ครับ
ก็ไปเทกอง
ครับ
ก็เอาปุ๋ยเคมีโยนลงไป
ครับ
ใส่น้ำจุลินทรีย์ของอาจารย์ฉีดให้พอหมาด
ครับ
แล้วก็กบด้วย อินทรีย์วัตถุของอาจารย์ทำมันเป็นถ้ำค้างคาวอยู่ที่บ้านมันเลย
อ๋อเท่ากับว่าจุลินทรีย์ก็ไปรุมกินโต๊ะปุ๋ยเคมี
สี่ ปุ๋ยเคมี
อ๋องั้นเท่ากับว่า มันก็ได้ใช้ได้กว่าสองเปอร์เซ็นต์มากกว่าที่อาจารย์
เอามันก็ได้มันมันก็จะได้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วป่ะนี่
อ๋อเท่ากับว่าพี่น้องเกษตรกรถ้ามีเป๋าตุง
เออ
ซื้อเคมีมาคลุกกับสารปรับปรุงดินที่มีอินทรีย์ของอาจารย์สิบห้าพอดอนี่นะ
คุก ครับ อ่า อ่าสิบห้าพอดอของกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละ
บวกกันไปปุ๊บ
ปึ๊บอืม
โอ้ประสิทธิภาพ
ก็เอาน้ำหมักอาจารย์ฉีดให้มันหมาด
อืม
แล้วก็ปิดกองไว้
ครับ
จากที่ปุ๋ยว่าได้ใช้แค่สองเม็ด
ครับ
บัดนี้มันมาเป็นสองเท่าเลยเด้ป่ะนี่
ร้อยเมตรคูณสองเป็นสองร้อยเมตร
สองร้อยเม็ดเลยมันมาจากไหนร้อยเม็ดมันแถมมาจากไหน
จุลินทรีย์
จุลินทรีย์มันขี้ดิบัดนี้
อ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับ
เห็นไหม เวลามันขี้มันไม่ได้ขี้เม็ดเดียวเดี๋ยวบัดนี้
ครับ
มันก็ขี้มาสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดอยู่เรื่อยๆเดี๋ยมันมันก็มันก็ติดมาในขี้จุลินทรีย์เดี๋ยวบัดนี้เห็นไหมพอมันติดมาในขี้จุลินทรีย์ตอนนี้เนื่องจากว่าจุลินทรีย์มันผ่านการย่อยแล้วไง
มันกระจายตัว ครับ ครับ
พืชมันดูดไปใช้งานได้เลย
อืมอืม อืมอืมเข้าใจแล้วครับ
แทนที่เราจะได้ปุ๋ยกระสอบเดียวไปโรยได้หนึ่งไร่ตอนนี้เรามาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์ไปสักสิบลูกหรือว่าสักตันหนึ่งนี้
ครับ
ก็ได้ปุ๋ยไปสี่สิบลูก
เอางั้นก็พี่น้องก็ฟุกเลยนะครับ
เอาเอาเอาก็ว่า
ซื้อไปสี่สิบลูกหนึ่งตัน
อ่าหนึ่งตันไปใส่
คลุกเคมีไว้หมักกี่วันอาจารย์ถึงใช้ได้
กี่กี่เออ เอาก็ผมบอกว่าไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาแค่รอบโควิดยี่สิบเอ็ดวัน
รอบโควิดอ๋อยี่สิบเอ็ดวัน
อ่า
สามสัปดาห์
สามสัปดาห์
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอ่าครับผม
เออก็ก็ประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วครับแต่ถ้าอยากให้ดีหมักเป็นปียิ่งดีใหญ่
อืม โอ้ถ้าพี่น้องบอกว่ารีบละ
เอาก็นี่แหละเอายี่สิบเอ็ดวันก็พอแล้วเออ
ยี่สิบเอ็ดวัน สักห้าวันได้ไหมอาจารย์
คือ อ่าถ้าห้าวันก็ไปโกยดู
ครับ
ถ้าปุ๋ยมันไม่มีสักเม็ดแล้วใช้ได้ก็ใช้ไป
อ๋อ
มันไม่มีกติกาแต่ผมเคยลองว่าสามวันห้าวันเจ็ดวันยี่สิบวันแล้วก็เป็นสี่สิบหกสิบวันผมว่าเหมาะสมจริงๆว่าถ้าคนรีบเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันกำลังสวย
ครับ ครับ
พอจากปุ๋ยปุ๋ยตัวสมมติว่าเราซื้อปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้ามาตัวสุดท้ายกับตัวกลางมันย่อยยาก
ครับ ครับผม
กว่ามันจะย่อยสลายหมดผมก็ลองดูว่าสองสามวันมันไม่หมด
อ่า
ถ้าห้าวันก็ยังไม่หมดดี
ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม
เออ
โดยเฉพาะโพแทสเซียมใช่ไหม
เออ
ยังเป็นเม็ดแดงๆให้เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
เออเออยังเห็นแดงๆอยู่ผมก็เลยว่ายี่สิบเอ็ดวันเออมันหายหมดเลย
อ๋อ
มันหายเสร็จหมดแล้วก็แสดงว่าจุลินทรีย์ย่อยให้มันละ
อ่าฮะ ครับ
อ่าพอย่อยให้มันเสร็จปุ๊บตอนนี้อยากไปหว่านก็หว่าน
อืม
พอไปหว่านปุ๊บต้องใช้เยอะไหมล่ะเกษตรกล้วยๆผมผัวขามเกษตรกล้วยๆปลูกแตงไร่หนึ่งเกษตรกล้วยๆใช้ปุ๋ยผมพอห้าลูกไหม
อ่า อ่า ไม่ถึงไม่ถึงครับผมตอนตอนนี้ลดลงครึ่งหนึ่งครับ
อ่าเพราะว่าหนึ่ง ก็ก็ผมบอกว่าพอเราทำตรงนี้มาแล้วคุณภาพมันสูง
ครับ
พอคุณภาพมันสูงปุ๊บตอนนี้แทนที่เราจะเคยแต่ก่อนเราโรยเป็นกระสอบไปใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราก็แค่จับโรยโรยโรยเหมือนปุ๋ยเคมีเลย
อืม
เห็นไหมผมเห็นผมเห็นบอกว่าโอ้ใช้ปุ๋ยอาจารย์เมื่อไหร่ก็จะได้ขายปุ๋ยเนาะ
ครับ แล้วแล้วอย่างพี่น้องเกษตรกรที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแต่ใช้เออไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรนะอินทรีย์
ครับ อ่าอินทรีย์
อ่าอะไรสารปรับปรุงดินอาจารย์
ครับครับผม
แต่มีน้ำหมัก
ครับ ก็ผมบอกว่า
อยากเพิ่มประสิทธิภาพบ้างอาจารย์
ก็ผมผมเคยพูดเสมอว่าเรามีน้ำหมักเป็นถังเป็นถังเนี่ย
อ่าอ่า อ่าน้ำหมักหลักหมื่นสมมติมีห้าลิตรอยู่ในมือเนี่ยครับ
เออ น้ำหมักหลักหมื่นเนี่ยเอาไปฉีดอะไรบางทีถ้ายังไม่เข้ากระบวนการมันก็เหมือนน้ำหมักชาวบ้าน
ครับ
เพียงแต่ว่าของชาวบ้านเองเนี่ยคือเขาทำมันผมไม่รู้ว่าเขาทำมากี่ปีและกระบวนการของชาวบ้านเขายังไม่ได้เป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด
ครับ อื
มันยังไม่ได้เป็นวุ้นเอาง่ายๆเออ
ม ครับ
ถ้ามันยังไม่ได้เป็นวุ้นเนี่ยเอาไปฉีดเนี่ยมันจะตอบสนองช้า
ครับ
คือบอกว่าบางคนมีคอมเมนต์ว่าผมใช้แล้วครับไม่เห็นมีเพิ่มผลผลิตมันยุ่นอย่างนี้ผมบอกว่าเขาให้หมักเนี่ยเขาให้หมักไปทำปุ๋ย
อืม
แต่คุณเอาไปฉีดต้นไม้เขาก็บอกมันฉีดได้ไหมมันไม่ได้ผิดกติกาแต่มันไม่ตอบสนองเพราะว่าฤทธิ์มันเป็นกรด
ครับ อืมอืมอืม
พอไปเป็นกรดปุ๊บเขาก็บอกให้ไปเจือจางน้ำห้าหนึ่งต่อห้าร้อยหรือหนึ่งต่อพัน
ครับ
คุณมีปุ๋ยกรดอยู่แค่นี้แต่คุณเอาไปเติมน้ำมันก็เท่ากับฉีดน้ำเปล่านั่นแหละครับ
อื
ใช่ไหม
ม มันก็เจือจางไปอีก
เออ มันก็เจือจางไปอีกไง
อ๋อ ครับ
มันจะมีประสิทธิผลก็คือว่าคุณเอาไปโยนใส่คอกงัว
อ่าฮะ
เอาไปโยนใส่คอกควาย
ก็ไปฉีดหรือว่าไปโยนหรือว่าไปเทไปพรม
ใต้เท
อืม
มันก็ไปย่อยสลายขี้งัวขี้ควายของคุณ
ครับ
นั่นแหละมันถึงจะเห็นภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
อ่างั้นคุณก็เก็บขี้วัวมากอง
ครับ
เอาน้ำหมักคุณที่มีโยนใส่ขี้วัวหมักไว้เลย
ครับ
เออตอนนี้ของคุณเนี่ยมันยังขาดพวกกลุ่มแร่ อ่ามันก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าชีวภาพ
อ๋อ อ่าเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นชีวภาพ
ครับเป็นอินทรีย์วัตถุชีวภาพเออถ้าถามว่าถ้าเราทำชีวภาพอย่างเดียวเนี่ยเราไม่หมดหนี้ได้คุณหนึ่ง
มันได้
แต่มันไม่หมดหนี้ดิ
อ๋อแต่มันได้พอกระเทิน
เอาก็ผมบอกว่าคุณหนึ่งคุณหนึ่งปลูกแตงเมื่อก่อนยังไม่มีปุ๋ยอาจารย์
ไม่ใช่ว่าอาจารย์ อ่า ครับ
คุณหนึ่งก็ปลูกแตงผมให้เต็มที่เลยตอนนั้นปลูกได้ไร่หนึ่งเออประมาณสามงานหรือไร่หนึ่งเนี่ยผมให้เต็มที่ก็สองตันมั้ง
อ่า ครับผม
เห็นไหม
พอได้ขาย
พอได้ขายเดี๋ยวนี้นี่เก้าตันสิบตันต่อไร่
อ่าถ้าเฉลี่ยนะครับประมาณนู้น
ขี้เหร่ขี้เหร่ก็ผมเห็นแล้วว่าขนาดว่าแรงๆเมื่อกี้ก็ยังได้แปดตัน
ครับถ้าต่อไร่
พอขายไหม
ต่อไร่อ่ะ
อะไรนะครับ
พอขายไหม
ก็
คือตอนนี้ถามว่า
ไม่พอ
แปดตันต่อไร่ไม่พอขาย
ไม่พอไม่พอ
เมื่อก่อนเนี่ยสองตันต่อไร่ขายไม่หมด
อืม
เพราะไม่มีคนซื้อ
มันขายยากเออ
ซื้อน้อย มันขายยากเห็นไหม
ครับ
มันขึ้นมาแบบมันขึ้นมาแล้วแล้วแล้วถามว่าต้นทุนคุณหนึ่งน่ะเมื่อก่อนชีวภาพล้วนๆซ้ำ เห็นภาพ
เคมีล้วนๆครับ
เออถ้าโอเคพูดผิดเคมีล้วนๆซ้ำ เห็นไหม แต่ตอนนี้พอมีการผสมผสาน มันขึ้นมาได้ยังไงตั้งห้าหกตัน
ปุ๋ยเคมีผมลดลงนะจากใช้อ่าในช่วงเก็บเกี่ยว
เออ ครับ
สี่กิโลต่อวัน
เออ
ลดไปครึ่งเหลือแค่สองกิโลต่อวัน
เออเห็นไหม
ถ้าให้ทุกวันทุกวัน
มันเก็บมันเก็บแตงไม่ได้
มันลด
หมายถึงสารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ยไปช่วยเพิ่มพูนปุ๋ยเคมีหรือ
คือคือไปทำให้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันมัน
ไป ใช้ได้เต็มประสิทธิภาพใช่ไหม
มันใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ
อืม
เพราะอย่าลืมว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันต้องย่อยสลายก่อนเด้
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าร้อยเม็ดเนี่ยถ้ามันยังไม่มีการย่อยที่สมบูรณ์มันกินได้แค่สองเม็ดเองนะ
อืมครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เมื่อมันไปอยู่ในกองว่ากองจุลินทรีย์
ครับ
จุลินทรีย์ก็ก็กินมันเป็นอาหารแล้วก็ถ่ายมูลให้ไงเพราะว่าจุลินทรีย์มันมีตอนที่เราพรมน้ำเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
น้ำจุลินทรีย์อาจารย์เนี่ยเนาะแล้วหยุด
ทีนี้จากหนึ่งร้อยเม็ดก็เป็นสองร้อยเม็ด
สอง
ใช่ไหมคะ
ก็ก็มันมันมันก็ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สองยี่สิบ อ่า
แต่บังเอิญว่าจุลินทรีย์มันกินแล้วมันถ่ายมูลเนี่ยมันนี่ มันก็ได้เพิ่มมาอีกร้อยเม็ดโดยไม่ต้องไปหาเลย
อืม
อ๋อจากปกติที่สองเม็ด
เห็นไหม เออ
อืม
ที่หนึ่งร้อยเม็ดกินได้สองเม็ด
เออ
ทีนี้ สองร้อยเม็ดไอหนึ่งร้อยเม็ดก็คือเป็นสองร้อยเม็ด
เป็นเพิ่มสองเท่าเลย
เป็นสองสองสองเท่าเพราะว่าจุลินทรีย์มันมันถ่ายไงมันถ่ายมูลออกมามันก็แตกประจุไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแล้วมันเพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพของมันเองก็
อืม
เกษตรกล้วยๆใช้ปุ๋ยสี่กิโล
ครับ
เหลือสองกิโลแต่ผลผลิตมันขึ้นเพราะอะไรอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้จะบอกว่าจุลินทรีย์มันทำงานเราก็ไม่รู้ไม่เห็น
ครับ อ่า ใช่ครับ
เราก็มองภาพว่าเออน่าจะเกิดประสิทธิภาพจากพอด
ครับ
ของกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละ
ก็ที่ทำไปเอาที่ทำไปแล้วผลสรุปมาเพราะว่าตัวจุลินทรีย์ก็ไม่เคยเห็น
ที่ทำไปกับ คือ ไม่เคยเห็น
นะครับแต่ใส่ไป
แต่เราก็รู้ว่ามันเป็นตัวอ่ารูปดาวรูปอ่าข้อรูปเกลียวรูปอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นมันเป็นส่วนของวิชาการก็เราไม่พูด
คือการทำเกษตรนี่คือเราก็ขาดพอดอ
ไม่ได้
ไม่ได้อืม
ถ้าขาดพอดอได้เมื่อไหร่ปุ๊บคุณทำชีวภาพธรรมดาไปแล้วคุณก็ทำเคมีไปแล้วคุณก็ทำแค่อยู่แค่กินจะเอาให้หมดหนี้หมดสินมันเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ ไม่พอ
ถ้าขาดพอดอนี้คือไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้เลย
มันไม่พอ ไปต่อไม่ได้หรอกครับ
ไปต่อ
คือพอดอเนี่ยคือจุลินทรีย์มีสิบห้าสายพันธุ์ที่เขาทำให้ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมีสิบห้าอย่างเนี่ยเอาง่ายๆเขาทำสำเร็จรูปมาแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งปานนั้นหรอกไม่ได้ไปเขี่ยเชื้ออะไรปานนั้นหรอกก็อาศัยหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วว่าเออ
อืม เขา ทำสำเร็จรูปมาแล้ว
ทางหน่วยงานของรัฐเขาก็ไม่ให้คำแนะนำนะว่าเนี่ยผมก็ไปหาหัวหน้าแต่ละท่านหรือว่าหาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าตัวนี้ทำหน้าที่อันนั้นอันนี้
ครับ
เวลาเรามาเราก็มาประยุกต์
ครับ
ทำยังไงเราจะทำแล้วให้เกิดประสิทธิภาพได้สองถึงสามเท่าตัวไง
ครับ แล้ว
เราก็มานั่งใช้เวลา
ครับแล้ววกมาที่นี่
อ่า ครับ
แล้วเรามาถึงแม่เมาะ
ครับ
อ่าเมืองเมืองถ่านหินลิกไนท์เนี่ยครับ
เหมือนเหมือนฐานนิ่งนิดไงเนี่ย
ในแร่ตรงนี้อาจารย์ใช้ประโยชน์จากอะไรในการเกษตรบ้างครับ
ก็หนึ่งก็ก็คือลีโอนาไดก็คือฮิวมัส
อ่าเรา ชื่อมันเพราะนะลีโอนาไดเหมือนดารายังไงไม่รู้เนาะอ่า
อ่ะเออมันเป็น เหมือนดารา <laughs> เห็นไหมหรือบ้านเราก็เรียกฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์ที่สะสมกันมาเป็นพันสี่ร้อยล้านปีจากภูเขาไฟระเบิดตรงนี้
ครับ อ๋อ ครับ รุ่นไดโนเสาร์
รุ่นไดโนเสาร์เห็นไหมอ่า
ใช่ไหมอาจารย์ โอ้
ต้นไม้ที่อยู่ข้างนั้นมันก็เป็นต้นมันก็เป็นถ่าน
ครับ
หินมันก็โดนเผาย่อยสลายก็อุณหภูมิมันไม่รู้กี่องศาใช่ไหมเต่าบางตัวมันตายมันก็เห็นกระดองก็ยังมีใช่ไหมเออพวกขากระดูกอะไรต่างๆที่เขาขุดเจอก็เยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม อืม
คือพวกนี้นี่ถึงมันจะโดนเผาไหม้ไปแล้วแต่อย่าลืมว่าซากของเขาเนี่ยเป็นคาร์บอน
ครับ ครับ
คาร์บอนเนี่ยมันแตกตัวพอมันแตกตัวเนี่ยอยู่ในน้ำหมักก็ดีอยู่ในจุลินทรีย์ก็ดีเนื่องจากจุลินทรีย์ไปย่อยเขาอีกไปกินเขาอีก
ครับ
ตอนนี้ยีนเก่าๆที่มันอยู่บรรพบุรุษพันสี่ร้อยล้านปีมันก็ไปอยู่ในท้องจุลินทรีย์
อ๋อไอ้ที่ว่าเรียกยีนเก่าจากพืชออกมา
เออ อยากพืชออกมา
ให้ไปสู่พันธุกรรมเดิมเขา
ก็ถูกไง
อ๋อที่เป็นของแท้ที่อาจารย์บอก
เอาก็บอกว่าในโครงการวิทยาศาสตร์หลายๆโครงการที่ผมไปอ่านเจอเขาก็ทำระบบนี้ก็คือต้องเอายีนตัวเก่าๆว่ายีนตัวเก่าๆเขาก็ไปหาจากไหนเขาก็หาจากใต้พิภพของเราเนี่ยแหละก็คือใต้แม่แม่ธรณีเนี่ยแหละเขาก็ไปขุดว่าแหล่งนั้นมีอะไรเด็กนั้นมีอะไรแต่บังเอิญว่าแหล่งนี้เป็นแหล่งถ่านหินลิกไนท์เขาก็ไปขุดเจอนั่นเจอนี่เขาก็เอาผงนี้มาย่อย
ครับ อืม อืม ครับ ครับ ครับผม
พอมาย่อยปุ๊บจุลินทรีย์คือเครื่องย่อยเนี่ยมันย่อยไม่ได้หรอกว่าตัวที่ย่อยละเอียดได้แล้วก็แปลงประจุได้ก็คือจุลินทรีย์อย่างเดียวมันก็คือพอดอนั่นแหละครับ
อ๋อ ไอ้เครื่องย่อยก็ได้แค่เป็นผง
เป็นผง
แต่จุลินทรีย์ย่อยจนมองไม่เห็น
มองไม่เห็นจนเป็นธาตุอาหารออกมาไม่รู้ว่ากี่ธาตุกี่ธาตุเห็นไหมเวลาเขาเอาไปบดอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปตรวจสอบ
เป็น อ่า อ๋อ ครับ
ในดีโอนาไดมันจะมีธาตุแขวน
ครับ
ตัวแรกของมันก็คือฟอสฟอรัส
มาฟอสฟอรัสใช้แน่ๆครับ
ตัวที่สองก็คือแคลเซียมแมกนีเซียม
เป็นธาตุอาหารรองใช่ไหม
อ่า ตัวที่สามก็คือพวกเหล็กแล้วก็อลูมิเนียม
ครับ
แล้วก็อีกบางตัวที่มีมีแขวนเข้ามา
ครับ
เห็นไหมธาตุพวกนี้มันเป็นธาตุที่พืชต้องการแต่บังเอิญว่ามันอยู่ในรูปของของแข็ง
อืม ครับ
เราก็เลยเอากุดนี้นะมาให้จุลินทรีย์เราย่อยเลยจุลินทรีย์สิบห้าพอดอของเรานี่แหละ <laughs> เราก็ทำไปอยู่ในน้ำหมัก
อ๋อ ไอ้พวกนี้จุลินทรีย์ก็ย่อยได้ ฮะ
มันก็เข้าไปย่อยมันไปย่อยยังไงก็เรื่องของมันเถอะ
อ่าแล้วแต่เขา
เราไปดูที่ว่าแตงเราได้แปดตันก็จบแล้วสิบตันก็จบแล้วเออใช่ไหมก็
ใช่ บทสรุปคือเราใช้จริงแล้วให้เห็นผลจริง
เออ เราใช้จริง
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเห็นไหมผมก็บอกว่าแล้วก็ในในอ่าเวลาเขาเอาลิกไนท์ไปเผามันก็จะได้ธาตุมาตัวหนึ่งก็คือยิปซัม
ครับ
ตัวยิปซัมเองเนี่ยมันก็มีธาตุแขวนมาเหมือนกัน
อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ยิปซัมก็คืออยู่ในปล่อง
ในปล่อง
ปล่องควันที่ออกจาก
ปล่องควันออกอ่าการเผา
การเผาไหม้อ๋อ
อ่าตอนนั้นมันก็แขวนมาตัวแรกเลยก็คือฟอสฟอรัสเหมือนกันเพราะก็มันเป็นหินเนาะ
อ๋อ ครับผม
เออมันแขวนมาก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นความร้อน
โอ้ ครับ
พอมันเป็นความร้อนปุ๊บธาตุแขวนที่แขวนมาได้เยอะคือกำมะถัน
อ๋อกำมะถัน
อ่าเห็นไหมเมื่อกี้ได้ธาตุจากดีโอนาไดบันนี้มาได้ธาตุจากยิปซัมแล้วเห็นไหมพอได้กำมะถันมาปุ๊บเนี่ยอย่าลืมว่ากำมะถันมีการตรวจมาเนี่ยถึงห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ โอ้โห ธาตุแฝงนี่มันเยอะมากเลยเนาะอาจารย์เนาะครับ
อ่าพอธาตุแฝงพวกนี้ปุ๊บอัตราการใช้เขาถึงว่าข้อควรระวัง
อ่าต้องใช้อย่างถูกต้อง
เห็นไหมว่ามันใช้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปุ๋ยหนึ่งตัน
อืม
ต้องไปกำหนดดีๆแล้วก็
ครับ
อย่าลืมว่าแล้วไอ้ตัวที่ทำให้ธาตุพวกนี้มันทำงานได้แต่ประสิทธิภาพและพืชตอบสนองได้ก็คือพอดออีกนั่นแหละ
โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นแร่อันไหนเป็นเหล็กเป็นกำมะทงกำมะถัน
ก็ต้องใช้พอดอ
ต้องพึ่ง ที่มาศูนย์รวมของ
ศูนย์รวมของพอดอคือของกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละเออเห็นไหม
ครับก็มาเป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กเนาะอ๋อ
ตีขึ้นมาเออเราต้องเอาพอดอพอดอมันไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนมันก็อยู่กรมพัฒนาที่ดินนี่แหละอยู่กับอ้ยู่กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่แหละครับ
โอ พี่น้อง พี่น้องมีกันเยอะแยะเลยผมเห็นเสียบหลังคาบ้างใส่ตะกร้าไว้บ้าง
ครับ บาง ข้างข้างรั้วเล่า <laughs> อยู่ในทางขึ้นบันได
เออ
แต่ของอาจารย์นี่คือเอามาเป็นทำเป็น
ผมไปบ้านเกษตร เราก็มาหมักพอด
น้ำหมัก
อ่า
อแต่ละตัวเห็นไหมถังอาจารย์ก็คือถังพอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้าอาจารย์เราถังพันลิตรใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้กี่ถังละอาจารย์ก็ซื้อทุกปีทุกปีนอกจากสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ย
ครับ
ก็นี่ถังพอดอหนึ่งนี่ถังพอดอสองจนถึงพอดอสิบห้า